สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวสุดท้ายท้ายสุดตอนเย็นรู้ผล ก่อนไปดู ดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ลาว บน สรุปด้วย จะย้อนดูที่ 3 6 7 4 8 0 บวก 2 คงที่ 12 ครั้ง ก็คือ 6 3 ก่อนไหม บวก 2 4 2 เป็น 8 บวก 8 บวก 0 6 บวก 5 เป็น 1 1 เป็น 2 บวก 7 8 บวก 8 เป็น 16 6 บวก 2 เป็น 8 แม่นบ่ 7 8 จับคู่กันก็คือ 16 18 26 28 76 78 เลขออกไปที่ 18 หลักร้อยคือ 68 2 บวก 8 บวก 9 ได้ 9 0 มาที่ 918 018 สองหาง ต่อมาเลขเดียวก็คือ 68 49 18 เอา FC ย้อนหลังแม่นมาก ไปที่บวก 2 คงที่ 6 บวก 8 บวก 2 8 บวก 1 บวก 8 9 บวก 9 เป็น 18 ได้ 6 7 บวก5เนาะเป็น2 8บวก8เป็น16เป็น7 9จับคู่ก็คือ6 7 6 9 7 7 7 9 2 7 2 9เลขออกมาที่7 7หลักร้อยก็คือ8เป็น6บวก1บวก9ได้6 7ก็คือ6 7 7 3ครั้งเลย7 7 7 <laughs> ไม่ซื้อหรอกเนาะมันเบิ้ลเกิน เลขออกไปที่6 7ต่อมาเลขที่ออกก็คือ98 16 77บวก2คงที่6 2 9บวก8บวก2 6 2 12บวก7บวก7จะสรุปเลขด้วย ได้9 0 5 7 4 6 7 8บวก2เป็น8 9 6 9 6 9 8 0 6 0 8 5 6 5 8ส่วนมากเลขมันจะออกอยู่นี่สองตัวนี้กันไว้เฉยๆจะมา96 98วะหลักร้อยของเราก็คือ8 2 7 8 6บวก7บวก9 9แล้ว10 11 12 2 3 2 5 8 3 5 8 2 5 8 3 5 8จะมาตัวไหนจับใส่เอง2 5 8 3 5 8ชอบ5นะคะชอบ5หรือ FC ชอบตัวไหนก็เอาไปหรือจะมา9 2 9 8 3 9 8 ไป 85 58 ชอบตัวไหนก็จัดหลักร้อยใส่เองนะคะ ชอบตัวไหนก็จับหลักร้อยใส่เอง เอามาที่บน จะสรุปบนให้มันตรงตัวไหน 96 06 56 98 08 58 6 7 9 หลักร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะ เขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เรามาดูว่ามันจะชนตัวไหน 1 2 3 4 5 โอ้มีแค่3 6 1 6 1 6 6 1 6 6 มี 1 6 8 มี 1 6 8 ก็มี 1 56 มี 1 มี 2 มี 3 56 ได้ 3 เลยนะคะ 56 6 1 1 6 1 6 6 1 มี 1 18 มี 1 58 มี 1 มี 2 มี 3 58 มี 3 45 มี 1 45 มีที่ 1 46 มี 1 46 มีที่ 1 48 มี 1 55 ก็มี 1 96 มี 1 06 ก็มีที่ 1 98 ก็มีที่ 1 08 สรุปได้เลข2ตัว 56 เนาะ 58 56 58 6 5 6 5 8 หลักร้อยมันมีตัวใด หลักร้อยมันมี หลักร้อย6บวก7บวก9 6ได้12 2 3 2 3นะคะเลขหลักร้อย สรุปเอา5 6 5 8เอ้าเลขคือมา5 6 5 8นะ เน้นไปที่2 5 6 3 5 6 3 5 6 2เอา3 5 6 2 5 6 3 5 6 3 5 8 2 5 8 4หาง FC ไม่เยอะถ้าใครชอบคลิปไหนก็จะไปคลิปนั้น มันมีอยู่3คลิปบนเนาะบน3ล่าง3มีแค่นี้นะคะไม่เยอะ5 6 <laughs> บางทีมันก็ไม่แม่นเลยที่จับอย่างนี้นะ2หาง อันนี้4หาง ไปที่2 5 8 2 5 6เน้นๆตัวนี้กันไว้ แค่นี้นะคะ มีแค่นี้ไม่ต้องเอาเยอะ ถ้าใครทุนน้อยก็เอาไปแค่นี้แหละ เพราะว่ามันเลขมันชนกันแค่ บางทีนะแถวหนึ่งนี่มันจะมาเยอะนี่ หนึ่งนี่จะมาเยอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เลข12หาง06ตัวนี้มาที่ไซส์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18หาง เลข18หาง18หางเราตัด เอามา2หาง5 6 5 8เพราะมันชนกันแค่2สูตร2คู่ นี่นะคะ FC ชอบตัวไหนก็จัดไป ตัวนี้กับตัวนี้ สรุปสุดท้ายท้ายสุด สรุปเรียบร้อย แม่นๆ ผิดถูกขออภัยถ้า FC ไม่อยาก เปลืองตังค์เยอะก็เอาแค่นี้1 2 3 4 5 6 6คู่6ชุด2ตัวมี2อัน 56 58 ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะ FC ไม่ต้องกลัวว่ามันเยอะหรอก 56 58 แค่เนี้ย บนนะคะ บน บนอย่างเดียว เราไม่ต้องซื้อบนซื้อล่างเพราะว่า <laughs> มันเยอะเนาะแอดจะพยายามบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยจะไม่ให้มันสับสนผิดถูกขออภัย ผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกอย่างนี้นะ แค่เนี้ย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แค่ไว้ลุ้น ตอนเย็นรู้ผล ดูคำเตือนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า